สามคนไปอยู่กลุ่มรถ
เออ
สามพี่น้อง
เออ เขาจะเอาเงินนี่เนาะ
เออเขากับครอบครัวเขาเขากับปตเขาเนี่ยแต่เขาสิขายเขาได้เออ
เออแล้วแต่เขาจะให้เนาะเออ ครอบครัวเขา
สบายดีทุกคนสบายดีท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ อยู่ห้างเจ้าของห้างบ่อยู่ห้างใหญ่ๆนี่เจ้าของไปเบิดไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยว เหลือแต่พนักงานดีๆจังอ่อนจังสิสุข นี่ล่ะ เหลือกันอยู่สี่คนผู้ชายสองผู้หญิงสอง เฝ้าห้างห้างเพิ่นก็หรูหราใหญ่อลังการ ก็ ขายของอันใดที่บ่รู้ราคาก็ต้องเป็นสีสุข อันใดที่เขาต่อและลดบ่ได้หรือลดได้ก็ต้องโทรไปถามเจ้าของร้านเพิ่นนี่โทรศัพท์ตั้งโต๊ะเพิ่นไว้ให้ เพิ่นเพิ่นเอาไว้ให้ติดต่อเพิ่น โทรเบอร์เน็ตก็บางเทื่อก็บ่มีสัญญาณเพิ่นว่าเพิ่นไปบ้านนอกบ้านนอกคอกนาบ้านซอกหลีกบ้านบ่มีสัญญาณเพิ่นว่า แต่ว่ายังบ่มาดอกยังไปเที่ยวไอเต็กอยู่ พาลูกพาเต้าไปเที่ยวในรอบสิบปีสงสัยบ่เคยพาไปกับครอบครัวจักเทื่อ แล้วก็ ไปเข้าห้างเบิ่งสินค้าเลยพี่น้อง เบิ่งสินค้าแต่ละอย่างติดราคาทั้งเงินกีบเงินบาท ร้านหรูหราหมาหอนมากเลย ร้านอลังการงานสร้าง มีเหลาเด้ทุกคนแทรนหงทองค่ะ ตั้งแต่เช้าบ่มีไผมาซื้ออุ๊ยหงทองมันขายเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบบาท อันนี้คือยาอีหยังนี่
ยาดีเจ็บ
ยาดี
หัวเข่า
อู้ไผปวดพังปวดเข่าปวดขามาซื้อเด้อทุกคน
กินแล้วมีแฮง
ขายเท่าไหร่นี่
สามร้อย
สามร้อยบาท ราคามันติดว่าสองร้อยเก้าสิบบาท แต่ว่าเขาขายสามร้อย
สั่งมาแต่กรุงเทพพู้นเด้ย
อุ๊ยสั่งมาไกลอีหลี มันคืออีหยังซะอันนี้นะ
สองแปดห้าเหล้าคือกัน
สามร้อยห้าสิบบาท ร้านเพิ่นน่ะหรูหราหมาหอน ร้านใหญ่ ราคาเนี่ยไผสิจื้อได้ทุกคน บางอันก็บ่ติดราคา ถ้าที่ที่ลูกไปเข้าห้องน้ำหรือไปไสนี่ก็ท่าให้ลูกค้าท่าเพราะว่าบ่รู้จักราคา บางอันก็บ่ติด คือจั่งซี้แหล้วบ่ติด ติดอยู่ร้อยบาท พัดลมพัดลมอู้ยหลาย หลายแรง
มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง
สีผม มีฮอดกระติกใส่น้ำ นั่งตั้งแต่เช้านี่ลูกค้าก็บ่ค่อยหลายเดะทุกคน ถ้าลูกค้าหลายคือคือจั่งเอื้อยอยู่นะโอ้ แล้วสงสัยพอเครื่องห่อข้าวแล้วแล้วเขายังเมื่อยกับการเฮ็ดบุญอยู่ เขาเลยบ่ค่อยมาซื้อปานใด ก็โล่งแต่ตอนนี้ว่างลูกค้าบ่มี ถ้าลูกค้ามีก็หัวยุ่ง หัวยุ่งเลยทุกคนกินข้าวแล้วแล้วไปไดร์ผมเพราะหัวยุ่งกับการขายของ ค่ะพุละจนค่ำพวกพวกไปเที่ยวนี่ ของหลาย โอ้ยมีฮอตอย่างมัดผมตรุงติ่งนะจ๊ะมีฮอตนี้สีชมพู นะบอก เจ้าของเขาไปอยู่จังไหนก็ได้เพราะว่าเฮามื้อนี้เฮาเป็นเจ้าของเต็มโตเห็นบ่ เฮาก็ใส่ไป ใส่ไปทุกอย่างกระโปรงกระเป๋ากระเป๋าถูกเด้ทุกคน สามร้อยบาท ออนมีขนาดอ่อนอ่อนมักสีชมพูสีอื่นก็บ่มัก มักสีชมพู สามร้อยบาทนะจ๊ะถูก ของกอบของกอบ ของแท้บ่มีอะไรกัน บ้านออนน่ะใส่แต่ของกอบนี่ล่ะ ออนก็ใส่ของกอบคือกันบ่มีของแท้ดอก มีแต่ของถูก อันนี้ร้อยห้าสิบ ลูกค้าบ่มีเขาก็ช้อปปิ้ง ปกติแล้วหมกมุ่นอยู่กับการเฮ็ดผมให้ลูกค้ามื้อนี้ลูกค้ามาเฮ็ดกะ ไล่มือแต่ก็ดีเติบได้มื้อนี้นะบ่ค่อยมีลูกค้าบ่มีเลย มีตั้งแต่เช้าสองคน ขึ้นฮอดพี่น้องแล้วบ่ได้ลงคลิปโดนเลย ขอเว้าหลายในจักหน่อยขออนุญาตเว้าหลาย หิวโหยกับการเว้าซะเหลือเกินโอ้สีละสีชมพู ขายจักพันเนาะนี่ อุ๊ยราคาก็บ่ติดเห็นบ่พี่น้องโอ้ติดอยู่
สิบห้า
เขียนไว้อันนี้นะ
สิบห้าพันกีบ
บางอันก็ติดแบบว่าเป็นสติกเกอร์น้อยอันนี้ก็ ติดแบบสิบห้าจักแม่นสิบห้าบาทหรือสิบห้าพันกีบสิบห้าพันกีบถ้าเป็นเงินบาทก็สามสิบบาทอุ๊ยถูกแท้ สามสิบบาท มีทุกอย่าง ไม่ต้องไปไกลพี่น้องอยากได้ยังยิบอโรดนี่ล่ะ กิบก็มีโอ้กินนะ แต่ว่ากิบแบบนี้อยู่ประเทศไทยหลายๆเนาะ เศร้าหา บาทบ่
ซาวห้าพันห้าสิบบาท
อุ๊ยคือแพงแท้ เศร้าหาพันเงินบาทก็ห้าสิบบาท
โดย
มึงว่าจะไปไม่เห็นคุณไม่ช่องนี้ช่องขนม มีหลายช่องเลยจ้ะ ช่อง นมและนมนม ว้าย นมซังซังเอาสิเอานมซังซังไปกินไปลองลองของอุ้ยบักบีทุกพี่น้องเล่นน้อยๆเล่นไหมนี่เล่นบักบี ขายจังไดบักบีนี่สิสุ
เจ็ดอันพันกีบ
พันกี่ก็บ่แม่นสองบาทบ่
<laughs>
เนาะ
สามบาท
มีเบิดเลย คุณ ขนมอันนี้ออนก็เคยมาเลี้ยงให้เบิ่งเลยขนมนะ เบิดแล้วตั้งแต่มาเลี้ยงนิสัย เสียงลูกค้ามาแล้ว
งูไปทางนั้นแล้วบ่นี่
โง่เลยเฮามาส่องแพมเพิร์ด มาเลย ย่างเลย มีทุกอย่างแพมเพิร์ดใครมีลูกน้อย อ่างอาบน้ำ เสียงรถเข้ามาซื้อของ โอ้มีคนขายอยู่มีพนักงานสองคนขายอยู่
แฟบกะหลาย
มีทุกอย่าง มีหอดหมู หมูหมูหมู ลื่นนะพี่น้องลื่น ครีมตกครีมปอบปอบนี่จักบาทที่สุดขายสิบบาทป่ะ
ห้าพันสิบบาท
ใครบ้างอย่าห้าผู้หมื่นใช่ปะ หมดไม่นี่
อัน น้ำยาทาผม
เครื่องสำอางค่ะ ร้อยแกะสี่สิบบาทร้อยแกะ โลชั่นน้ำหอมเก้าสิบพันได้พี่น้อง เงินบาทกา
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทถูกป่ะ
สองร้อยบาท
หอมเลย ว่าสิออกเงินกับสิซุคนละร้อย เพื่อระบีบใส่ขวดไปท่าไฟท่ามัน
แบ่งกัน <laughs>
แบ่งกันนะเนี่ย เคยเล่นบ่ เคยเล่นท่านหน่อยวันนั่นแหละ สีลงสีเล็บเพิ่นก็หลายหลายดอก อันนี้ถือได้นี่นะสิบห้าพันกีบบ่
สามสิบบาท เงินบาทก็สามสิบบาท
แป้งอีหยังนี่แป้งแข็ง แม่นบ่
แป้งอันหวานจระเข้
มันท่าดีเยอะสิบห้าพันกีบ มีทุกอย่าง ขายทุกอย่างร้านนี้เอื้อยบอกบ่ขายแต่ผัวแม่ค้าเอ้ยวะ เอื้อยบ่ขายผัวแม่ค้า ขายทุกอย่างมีครีมขาวด้วยพี่น้อง ใช้แล้วขาวค่ะ ขวดละ ห้าร้อยห้าร้อยบาท ถ้าเป็นเงินกีบกะสองแสนห้าสิบ แพงอันนี้คือหยังเอามาใส่
กิฟเฟอรีนครีมอาบครีมทาผิวกิฟเฟอรีน
มันขาวอยู่ใส่แหละเอามาใส่ใส่นี่
ไอ้ซ้ายอันนี้มา
ใส่เอามาบอก อันนี้เท่าไหร่สองแสนแปดสิบพันกีบ
โดยตัวนี้พันหนึ่ง
พันบาทมันแตกต่างกันมองใด ตัวพันบาทขาวไว้บ่
ทาไว้
เดี๋ยวผิวกระจ่างใสเปล่งปลั่งนะช่วยบำรุงผิวให้ขาวใสฟื้นฟูผิวที่แห้งและหมองคล้ำช่วยลดเลือนริ้วรอยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นเอายังเด
สออนทาตัวใดจังขาวแนะนำมาแน่
ถ้าตอนนี้จ้าถ้าหาลอยถ้าหาลอยกันเลยขาว อันนี้นะหัวเชื่อนะจ๊ะผิวขาวมีทุกอย่างผู้ใดภาพผู้ชายไปเลือกของเนาะผู้บ่าวเล็กหน่อยไปผู้บ่าวเล็กหน่อยไปขอ เอาคุณจะมาขายของให้ผู้ชายเนาะ
เขาขายแล้วค่ะเขาไปแล้วค่ะ
ไปได้เหรอคะ
อันนี้เครื่องครัวพี่น้อง
ลูกอมเลย
เอายังเจ
ลูกอม
ลูกอม
ฮะ
ลูกอม
ไม่ฟ้องเจนะ
อันนี้เท่าไหร่
อันละสองพัน
ลูกอมหรือเปล่า
ลูกอม ลูกอมอยู่พุ่นลูกอยากได้ลูกอมเหรอฮะ
มันเป็นอมยิ้มเหรอ
อมยิ้ม อมยิ้มอยู่แถวนี้แหล้วมันหลายเห็นบ่อมยิ้มอันนี้ก็อมยิ้มนี่นี่
กายเลย
อมยิ้มนี่
เอาตัวไหนเส้นเลยนะ
เออ ขอบใจเด้อ
มาข้างมา
ฮะน้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกให้จะใส่บ่ไหนนั่นแหละมันหลายผลมันตาลาย หลายอีหลีเลยพี่น้อง
ดังลุมนี่แหละเด้อะไรนะกวดเรื่องๆนะแคมครีมมา
สองร้อยเนาะ
ขวดเท่าไหร่เนาะ
หาพัน
แม่นบ่สองร้อย
สิบบาท
สองร้อยสองร้อย
สองร้อยบาทถุงหน่อยเขาอยู่ข้างนอกเบิร์ดเมนโบเอาไปใส่ถุงขนาดนี้นะถุงหน่อยค่ะนะ
นี่ตรงไหนใช่ไหม
มามา
ห้าพันกี่
สิบพัน
สิบพันทอนสามสิบสี่พันกี่
สิบพันกระท่อนสามสิบ
สามสิบห้า
กระท่อนอันเออแม่นแล้วสามสิบห้า
น่ะซีซุกนะมักกินสมองอ่อนเด้พี่น้องเวลาทอนเงินเดี๋ยวซีซุกสิบอกอันนั้นอันนี้อ่อนให้มันมีสมองอยู่เด้ทอนเงินให้เพิ่นคิดเนาะเพิ่นมานี่เพิ่นคิดเงินนี่ว่าเงินคือบ่ครบก็ตายแล้วนี่หาพันกีบคือบ่มีนี่เงินประเทศอ่อนเลยนี่เงินลาวเงินลาวนี่บักหลายๆนี่นะ
ไปซื้อหยังก็บ่ได้หลาย
ซื้อได้แต่ขนมคันบ่หลายเกินไปตับไปตับฮะ
เอ็มร้อยขวดหนึ่ง
น้ำร้อยขวดหนึ่ง
พันเท่าไรบัดนี้เก้าเก้า
สี่พัน ใบสองพันกีบกับใบแสนมันจะคือกันนี่พี่น้องนี่เด้อเดี๋ยวให้ดูใบแสนอ่อนลงตลอดเลยคล้ายกันมากเลยค่ะ เนี่ย
ไปเอาลงให้เขาซะเด้อ
<laughs> เอาใจเด้ออารมณ์ให้ลูกค้าเขาเนาะลูกค้ามาหลายกะหัวหยองหัวหยองอู้คนนี้ใส่ที่ขาดผมสีชมพูสวยมากเลยบ่มีหยังหรอกค่ะ เสียเส้นไปรับมือละอยู่แต่ในห้างบ่ได้ไปไสเลยสร้างเพื่อนไปเบิ่งบุญช่วงเฮือก็บ่ได้ไปเด้พี่น้องเสียเส้นอยู่กับอยู่ในห้างนี่แหละอ่อนว่าอ่อนนี่อยู่ห้างตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเพิ่นสิมาปิ้งไก่หนีบไก่ปิ้งขายอ่อนบ่เป็นคนอ่อนบ่ได้เป็นคนปิ้งอ่อนหนีบซื่อๆแค่นั้นแหละเห็นบ่มา คนก็มาเป็นช่วงๆลูกค้าก็ได้บ่ค่อยหลายคือตอนมื้อก่อนห่อข้าวดอกพี่น้องมื้อห่อข้าวเนาะก่อนห่อข้าวเนาะคนหลายหลายเขามาซื้อผลไม้ไปห่อข้าว
บ่ได้นั่ง
บ่ได้นั่งเลยเด้พี่น้อง ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินเทื่อนะ นี่พนักไปไปเบิ่งพนักงานสองคนเจ้าเจ้านายเพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็กินเบียร์บ่ ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งเที่ยวเนาะเจ้านายบ่อยู่กินเบียร์
มามากินเบียร์กินเบียร์จะได้มาอยู่กินเบียร์มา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 
พี่น้อง
<laughs> รักกินเบียร์
นี่คือการรีแลกซ์ เดี๋ยวพี่น้อง การรีแลกซ์คือแบบว่าพี่น้องเคยได้ยินบ่ว่า
เอาเวลาดิ
เจ้าได้บ่อยู่ “หนูร่าเริง”
เออ
เดี๋ยวนะคะค่ะการรีแลกซ์แห้ง แล้วก็มีสาวเสิร์ฟ
อืม
คือแม่สาวจอยนะจ๊ะ แม่สาวจอยช่อง YouTube นะจ๊ะนี่สาวเสิร์ฟนะจ๊ะนี่ สาวเสิร์ฟที่มีอายุหน่อย <laughs> อายุกะอาจจะหลายแน่ กินเบียร์แล้วเขาบอก ป้าด
แม่สาวจอยกินเบียร์มื้อนี้
โอ้ย สุดยอดอลังการงานสร้าง อร่อยแซ่บล่ะอร่อยเพิ่นวะ
อะไร
เมืองผู้เฒ่าอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ หกสิบนั่งรับประทานเบียร์เสย หกสิบเอ็ด โอ้ยอย่าให้ได้เมาเมื่อให้สาวจอยจมเด้อเสียสายเสียย่างก็ยังสิเอาตัวบ่รอดกินเบียร์คันนะเมาเลย โอ๊ยโพดโพดแต่ยาย
เกิบก็บ่ได้ใส่ดอกว่า
เอายังเนี่ยลูกค้า
น่าจะเอิ้นอิหยัง
ซาแซ่
จังหวัดซา
ค่ะ
เออจังหวัดซาลูพึกเลยนะ
ซ่านั่นแหละนั่นแหละ
เออ
ใส่ของ ใส่ของขายจนว่าลืมลืมเนาะเอาออก
น้ำสีดำซะเลยเนาะ
เออ บ่ดำหรอกจ้า สะอาดอยู่เลยเนี่ยซาแซ่ กินแล้วรูฟิต
<laughs>
เอาตรงๆเลยเด้ออย่าหอยฟิต
อันตัวใดอันตัวนั้น
ซาเซ ฮะ
ตัวใดตัวยังว่าซ่า
เทิงในเทิงนั่นเด้ในเทิงน่ะ
ซ่าเท่าไหร่
เก้าหกเก้าหกพัน
ทงใส่เบิดนี่
ไม่ใช่
ข้างในข้างใน
นี่นี่นี่
เอาสาม
นี่ไงคะ
สิได้ให้สั่งไหมฮอตสามอยู่บ่นะ
ฮอดจ้า บ่ฮอดก็สิบวกใส่สิฮีดเอาให้ มา
เงินบาทเด้อ
สหกพันกีบ
ซื้อซาอะไรกินจ๊ะ
เงินบาท
ซื้อซาอะไรกินนะจ๊ะใครมาซื้อซานี่ดูเลย
เฮาก็ว่าสิซื้อไปกินอยู่เลย
สามสิบพัน
เป็นเจริญฟ้ายัง
หกสิบบาท บ่แมน
อืมบวกเงินกีบก่อน
บวกเงินกีบอะมาสิบวก
เก้าสิบ
เก้าสิบบวกเงินบ่ได้เป็นเด้อพี่น้องเงินกีบเงินบาทเศร้าหกบวกเศร้าหกบวกเศร้าหกบวกมาแล้ว
เก้าสิบ ห้าหก หารสี่ห้า
ช่วยดี คือหลาย
สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบสามสามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบสามแต่เอาสามร้อยเจ็ดสิบลดให้สามบาทอะดีบ่แม่ค่ะนะเจ้าของเขาบ่อยู่จัดไปเถอะที่ เฮ็ดไปทั่วที่
เอ้ยลดสามบาทบ่เป็นหยังดอกเนาะ
อ่ารู้สามบาทบ่เป็นหยังดอก <laughs> บ่ต้องฝากเด้อ สามร้อยเจ็ดสิบลบ
ขาดทุนนะจ๊ะ
ไม่ต้องพูดค่ะไม่ต้องพูดหกร้อยสามสิบ มึงหาเงินกัน บ่ต้องเว้าเด้ออยู่ซื่อๆเด้อ เคยได้ยินบ่เจ้านายบ่อยู่ละหนูล่าเริงนะเจ้าของให้กินเบียร์ซุข่อยยังบ่เว้าหยัง
เจ้าของยังกินเบียร์พุ่น
กินเบียร์วะ
เออ
ต้องเอาอยู่
เครื่องเทพ
ถ่ายถ่ายคลิปไว้ให้เพิ่นเบิ่งโลด
ไปดู ฝากไว้บ่ฝากไว้ในรถ
ถ่ายคลิปไว้ให้เจ้านายซุมเจ้าเบิ่งโลด ว่าซุมเจ้าน่ะ happy ส่ำใดเวลาเขาบ่อยู่ เอาเงินทอนเลย บ่มาสระผมบ่เนาะทุกมื้อนี้เนาะ happy ส่ำใดเจ้านายบ่อยู่นะพากันเสวยเบียร์ ลูกค้าเสียงรถลูกค้าใหม่บ่โอ้ทุกคนลูกค้ามาอีกแล้วโอเคเนาะคลิปนี้ออกมาจบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ออนน้ำเด้อบ๊ายบายบาย